ที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับก็เป็นบริเวณซุ้มเครื่องกั้นด้านเหนือของสถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้จะมารอเก็บ ขบวนรถ 2705 นะครับเป็นรถขนหิน วิ่งจากวิหารแดงไปทางหัวหิน ซึ่งขบวนนี้นะครับก็จะใช้รถจักรของเอกชนนะครับของบริษัทอิตาเลียนไทย หมายเลข 70201 นะครับ เป็นหัวรถจักรจากจีนรุ่น SD4 เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าหน้าตาหัวรถจักรของเอกชนนี่ จะรอเหลาเท่าของการรถไฟหรือเปล่า